โดนแล้วดู ดู ดูครับ โอ้โหใหญ่มากครับเฮ้ยเจริญมา
มียางสีเขียวนะครับ ดีมากๆนะครับผม
มีควายอีก
ใหญ่ มีนะมี
โอ้ โหโดนนิน โดนเนินดิน ไม่ใช่ปลานะ กัดมาตอนไหนวะ โห กัดเบามากเดี๋ยวนะ โอ้โห ดูแล้วครับกัดเบาครับเหมือนกระสูบเลยครับมีที่ช้อนป่ะ
ไม่ได้มาเลยครับ
เอา ชิบหายจะหลุดอยู่เนี่ย อ่าแล้วไม่เตรียมมา ลากขึ้นฝั่งดิ ตายห่าตัวใหญ่ด้วย จะหลุดนี่ เออไม่เตรียมมา ที่ช้อนไม่มีเหรอโอ้ชิบ ชิบหายแล้ว
ลืมสนิทเลย
โอ้โห
ลืมด้วย
ขึ้นฝั่งเลย โอ้ตายแล้ว เนี่ยจะหลุดแล้วเนี่ย เห็นป่ะเนี่ย
เสียงไกลเลย
ต้องอ่อนสุดๆเดี๋ยว
อยู่และไกลสุด
โอ้โหมันก็ไม่ได้เลย ตายแล้วไม่มีกระชังให้ที่ช้อน โอ้โหเสียวยิบหาย โอ้ตายตายตาย
กลับบ้านไปเมื่อวานตอนเช้า <laughs> ไม่ได้มา
โอ้โห โอ้ยตายตายตาย อุ้ย จะหลุดตอนนี้แหละเอานะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เอาปลาขึ้นไปก่อนนะ
โอเค
จับมือจับไว้ก่อนครับจับไว้แน่นๆนี่ครับเกือบพอดีไตเขารีบกลับบ้านครับเรือกระชังครับกัดมินครับเมื่อกี้กัดสวนนี่ครับเนี่ยผมถ่ายอยู่นะครับเดี๋ยวพึ่งนะครับ ครับนึงครับกัดมกแหลบสีขาวนะครับ เป็นตัวแรกที่ผมเคยได้ที่ เขื่อนลำ เขาเรียกอะไรลำ
เขื่อนแควน้อย
เขื่อนแควน้อยลาดบำรุงแดนเนาะ โอเคไต่จับไว้ก่อนเอาปลาขึ้นมาอีกหน่อยเสียว นี่ครับ ชะโดตัวแรกที่ผมเคยมาวันนี้มาเยือนเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนครั้งแรกครับ โดนด้วยมกแหลบสีขาวนะครับนี่ครับ ผอมครับตัวนี้เลี้ยงลูกเดี๋ยวปล่อยครับน่าจะสี่โล สี่โลถ้าตัวนี้ถ้าอ้วนน่าจะถึงห้านะครับมันยาวครับดูดิครับ นี่ครับ นี่ครับหัวโตครับ <laughs> หัวโต ยาวและผอมครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายถ่ายไปเรื่อยครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้พักตรงนี้นิดนึงครับเนี่ย ไปแล้วครับเนี่ย รอดแน่นอนครับเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับแควน้อยบำรุงแดน
ไม่รู้ว่าจะกัดไม่กัดนะครับ
ขวา
เฮ้ยมีหางน้ำพี่หมุนละม้วนละม้วนละ ม้วนสองสามพี่กัดโดน
อีสันโพด เดินหน้าไป จุดหนึ่งแล้วก็จุด พอพอตีตีเดี๋ยวจะตี ไหว เดี๋ยว มันขึ้นอะไรนี่ เฮ้ยโดนครับดูด
ดูครับ ดูครับ ดูครับ
ดูด
ดูครับ ดูครับ
ตีอย่างงี้นะตีปลา
ยกได้ไหมเนี่ย
ได้
แน่นไหม
แอน เปิดเบรกหน่อยดิ
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ตีไปแล้วยกไปเถอะ โอ้โหใหญ่มากครับเฮ้ยจะเปิดนี่มา
ว่านั่นแน่
เอาด้านนี้นะ นะฮะ
พี่หันไกด์ออกข้างนอกเลยให้มันดึงให้มันดึงเรือไป
กีตาเด็กจิ๋วครับ
นี่นะ
โดยเจอาร์มดอทท็อก
หันดึงหัวเรือออกไปโอเคเปิดนิดเดียวพอพี่ โอเค
ชาวบ้านน่ะ
ครับ ถีบจิ๋วนะครับ ตัวใหม่ครับถีบจิ๋วตัวเล็กครับ
แต่สายบาดมือนะมันสะบัด
เหยื่อเหยื่อปลาช่อนนะครับ ปลาก็อยู่ประมาณ
ปลาช่อน
ปลาช่อนนะครับเหยื่อมันเลยครับ มันชอบนะครับเลยมันกัด เหยื่อดีจริงๆครับน่าลองน่าซื้อนะครับ ที่เดียวนะครับที่โอเว่นซีครับ คันนี้ผมใช้นะครับ สิบยี่สิบเลสซิ่งครับคันตัวใหม่ครับ งัดสบายๆครับยกสบายๆครับน่าลองครับสาย
จ้ะ
พี สองครับเหนียวหนึบครับ
โอเค
สวัสดีเช้าๆครับผม อากาศดีครับเช้านี้ ลมไม่แรง มีไล่ตามนะครับไม่กัด <laughs> นึกว่ากัดไม่อยู่ครับผม แม่ เจอปลาดาบ ใสสวยซะด้วย เดี๋ยวจะปล่อยมันนะครับผม มิดคอเลยครับ ผมนะครับผมปลาดาบนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จจะปล่อยนะครับ มียางสีเขียวนะครับติดดีมากๆนะครับผมฝากไว้ด้วย อัดด้วยคันซาดิส เวทสี่สิบสองครับหานปลาช่อนสายสุดเหนียวโอเว่นซูเปอร์หนึบครับผม สุดยอดครับ